สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ วันที่ 20 มกราคม มีการเปิดตัวรถยนต์อัจฉริยะรุ่นใหม่จากแบรนด์ Wey นะครับ โดยมีชื่อเรียกเหมือนกาแฟนะครับ นั่นก็คือ Mocha เป็นรถยนต์รุ่นแรกบน platform Coffee Intelligence โดยทาง Wey หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Mocha จะสามารถเข้ากับชีวิตประจำวันของผู้ใช้ ได้เช่นกับกาแฟ Mocha ซึ่งทำให้ผู้ใช้มีพลัง สร้างแรงบันดาลใจ และทำให้ชีวิตดีขึ้น และเข้าใจการเดินทางในอนาคต Mocha มาพร้อมกับชิป Qualcomm 8155 สำหรับรถยนต์ และมีฟังก์ชันขับขี่อัจฉริยะ 5G V2X ติดตั้งระบบ LiDAR AR Heads Up Display ระบบการขับขี่อัตโนมัติระดับ L3 ในด้านของขุมกำลังนะครับ จะมีเครื่องยนต์อยู่ 2 แบบ นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซิน ติดตั้งเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบ รหัส E20N มาพร้อมกำลังสูงสุดอยู่ที่ 157 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 210 แรงม้า และรุ่น PHEV นะครับ จะติดตั้งระบบ Plug-in Hybrid ซึ่งประกอบด้วยเครื่องยนต์ 2.0T และมอเตอร์ไฟฟ้า นอกจากนี้จะมีการติดตั้งไฮบริดไฟ 48 โวลต์เป็นมาตรฐาน และจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด 9DCT แนวนอนเครื่องแรกของโลก Mocha ใช้แนวคิดการออกแบบเทคโนโลยี Upward to Beauty การสร้างสรรค์เทคโนโลยีสู่ความงามอันชาญฉลาด ถือเป็นการออกแบบที่มีความสวยงามอย่างมากเลยนะครับ กระจังหน้าตาข่ายรูปทรงเลขาคณิตหกเหลี่ยม ที่จับคู่กับแถบโครเมียม เชื่อมต่อกับไฟหน้าทั้งสองข้างที่มีความสวยงาม และมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Wey ติดตั้งไฟเบรกในตำแหน่งที่สูง มีความเป็นเอกลักษณ์และสปอร์ต มือจับประตูที่ซ่อนอยู่ การออกแบบที่หรูหรา และงานฝีมือคุณภาพสูง เมื่อรวมเข้ากับประตูแบบเซ็นเซอร์ จะช่วยให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัว Mocha มีขนาดความยาว 4,875 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,915 มิลลิเมตร ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่า VV7 กันเลยทีเดียว สำหรับรายละเอียดอื่นๆ ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับ Mocha ถือเป็นรถยนต์ SUV ที่มีความน่าสนใจ และน่าจะมีความฉลาดและ IQ สูง มีการติดตั้งเทคโนโลยีอัจฉริยะมากมาย ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะมานำเสนอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again.